คลิปนี้บอกเราจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย ตอนนี้อยู่ที่พุทธมณฑล พุทธมณฑลเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นบุญที่เป็นจุดที่ทำให้เกิดพระ 25 พุทธศตวรรษเลยนะ ก็คือการจัดสร้างพุทธมณฑลเนี่ยเมื่อปี 2500 เนี่ย การที่นำปัจจัยในการสร้างพระ 25 พุทธศตวรรษเนี่ยนะครับ ก็จะเอามาสร้างพุทธมณฑลเนี่ยแหละ จุดต้นกำเนิดเขาเรียกว่าต้นบุญ พระ 25 พุทธศตวรรษมีรุ่นเดียวนะครับ ปี 2500 แต่มีทั้งหมด3แบบนะฮะที่เป็นพกติดตัวนะ แต่ถ้าเป็นพระบูชาก็มี แต่ว่าผมไม่ถนัดนะฮะ ก็เลยเอา 3 อย่างแล้วกัน ก็คือจะมีเนื้อชินเนื้อดิน แล้วก็จะเป็นพิมพ์เสมา มีทั้งหมด3แบบจัดสร้างทั้งหมดอย่างละ2 ล้านกว่าองค์ แล้วก็สร้างมาแค่รุ่นเดียวนะหลายคนไม่รู้ว่ารุ่นนี้เป็นพระดีแต่จริงๆอ่ะโคตรสุดนะครับ แล้วท่านเรวัตท่านใช้ด้วยนะท่านใช้แบบพิมพ์เสมาพระละหลักร้อยนะครับ ผมมานั่งคัดเนี่ยที่นี่ก็จะมีจำหน่ายนะครับ แต่เหลือแค่พิมพ์เสมากับเนื้อดิน แค่นั้นเองนะครับ เช่าบูชาได้นะฮะในหลวงรัชกาลที่ 9 ปั๊มนำเลิกณพระอุโบสถวัดสุทัศน์นะครับ108 เกจินะร่วมกันนั่งโปรยฐานจิตนะครับพระอุโบสถวัดสุทัศน์นี่คือสุดยอดของพระเมืองไทยแล้วนะครับ